ในส่วนดีนะในส่วนดี เหตุการณ์ใน6เดือนหลังเนี่ยไม่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่นะไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่ คุณจะมีคู่ครองคอย เรียกว่าคอยหนุนนะ คู่ครองมาอยู่ตรงเนี้ยมันหนุนฉัน มาคอยช่วยเหลือ จะเป็นที่ปรึกษาจะช่วยเหลืออะไรอยู่เบื้องหลังได้หมด ฉันออกหน้าไปทำและอะไรฮะและคู่ครองช่วยอะไรฮะ ช่วย ประสานงานอยู่เบื้องหลังอะไรอย่างเงี้ยคือช่วยอยู่ข้างหลังอะได้เหมือนกันได้เหมือนกัน นะหรืองานที่ฉันทำอะ เฮ้ย ฉันทำคนเดียวก็จริงอะฉันอาจจะออกหน้าทำคนเดียวก็จริงแต่อะไรฮะแต่เธอก็ช่วยฉัน คู่ครองช่วยคู่หุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญา คอยให้การสนับสนุนอยู่เบื้องหลังก็ได้ฮะตรงเนี้ยปัตตานีเนี่ย มันแปลว่าฝั่งตรงข้ามครับอะไรคือฝั่งตรงข้าม ฉันเธอไง หรือผู้ร่วมงานก็ได้นะฝั่งตรงข้ามฉันมีผู้ร่วมงานฉันทำในครั้งเนี้ย มีผู้ร่วมงานคอยเป็นกำลังใจและคอยช่วยเหลืออยู่เบื้องหลังงานเก่าๆที่ค้างคาเอาไว้นะฮะ จะมี คนมาช่วยอยู่เบื้องหลังหรือพระรหัสองค์เดียวเนี่ยพระรหัสก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้นะ ในองค์กรของคุณเนี่ยหรือผู้หลักผู้ใหญ่คนอื่นก็ได้ เรียกว่าเอาตรงๆเลย ลัคนาราศีมิถุนเด็กมีนายครับชั่วโมงนี้ถ้าไม่มีกาลีนะต้องทายว่าชั่วโมงนี้ลัคนาราศีมิถุนคุณคือเด็กมีนายอะนะผู้หลักผู้ใหญ่คอยอุปถัมภ์ค้ำชูอยู่เบื้องหลังคอยดันหลังให้มีกำแพงให้พิงเบ้อเริ่มเลย พิงสบายแล้วทีนี้นะฮะพิงกันเลยฮะกำแพงนี้ไม่มีล่มด้วย พิงกันให้สุดตัวเลยสบายแล้วมีอะไรเดี๋ยวผู้หลักผู้ใหญ่อุดหนุนจุนเจือเจ้าชะตาเองฉันเป็นกำแพงให้พิงลุยไปเลยฉันช่วยเองตรงนี้ก็ถ่ายได้ในส่วนดี นะฮะ
สวัสดีครับ ช่องทักทายดาวครับ คลิปนี้ ผมจะมาทักทายดวงดาว 6 เดือนหลังของลัคนาราศีมิถุนนะครับ
เป็นลัคนาเป็นราศีดูคลิปนี้ได้ครับผมจะทำนายดาวเกี่ยวกับ6เดือนหลังของ 2567 เนี่ย นะ6เดือนหลังครับนะครับผมจะใช้ดาวตรีเทพเป็นจุดทำนายนะครับผมจะไม่ใช้ดาวเดือนอาจจะใช้ดาวปีเนี่ยแต่ไม่ใช้ดาวเดือนเพราะว่า ในแต่ละเดือนผมทำนายคลิปปกติอยู่แล้วนะฮะมีให้ฟังทุกๆเดือนอยู่แล้วทีนี้6เดือนหลังเนี่ยก็เลยใช้ดาวตรีเทพสาเหตุที่ใช้ดาวตรีเทพก็เพราะว่า เขาเป็นดาวปีทั้งนั้นเลยพระรหัสเนี่ย1ปีราหูเนี่ยปีครึ่งเสาร์นี่2ปีครึ่งโดยประมาณนะครับ พอเป็นดาวปีเนี่ยเหมือนกับเขาอยู่ตรงเนี้ยเวลาเขาจอดป้ายไหนเขาจอด1ปีอย่างต่ำอ่ะพระรหัสเนี่ย1ปีฮะพวกนี้ก็เกินปีทั้งนั้นนะฮะจึงนำมาคำนวณเป็นระยะยาวได้นะฮะส่วน ดาวเดือนเนี่ยอาทิตย์จันทร์อังคารพุธศุกร์อะไรพวกนี้เป็นดาวเดือนผมมีคลิปต่างหากอยู่แล้วนะครับเราเริ่มจากดาวเสาร์ก่อน ลัคนาราศีมิถุนดาวเสาร์คุณคือเจ้าเรือนราศีมังกรภพ มรณะ นะครับเรามารู้จักคำว่ามรณะก่อน มรณะจากไปก็มรณะ นะครับ ทรัพย์สมบัติหรือมรดกก็เป็นมรณะ เจ็บไข้ได้ป่วยก็เป็นมรณะ นะ ในช่วง6เดือนหลังเนี่ย ลัคนาราศีมิถุนน่าจะมีอะไรสัมพันธ์กับมรดกตกทอดไหม นะฮะเขามาอยู่เรือนสุภะครับสุภะแปลว่าอะไรสุภะแปลว่าความสำเร็จก็ได้สุภะแปลว่าต่างถิ่นแดนไกลก็ได้ นะฮะ สุภะยังแปลว่าญาติผู้ใหญ่ก็ได้ นะฮะญาติผู้ใหญ่ก็ได้นะฮะพอมรณะเข้ามาเนี่ย หนึ่งถ้าทายร้ายก่อน ระวังญาติผู้ใหญ่ เจ็บไข้ได้ป่วยอันนี้ก็ทายได้ นะฮะในส่วนดีญาติผู้ใหญ่ อาจมีมรดกตกทอดให้ฉันอันนี้ก็ทายได้ นะครับหรือจะบอกว่า ฉัน มีอะไรที่ต้องกระทำ เกี่ยวกับเรื่องของมรณะมรดกตกทอดเอ่ยมรณะยังแปลว่าเรื่องเก่าๆ ก็ยังทายได้นะครับ นะเรื่องเก่าๆนะเรื่องจะต้องมีอะไรกระทำให้กับญาติผู้ใหญ่มันเป็นเรื่องเก่าๆที่ยังค้างคาอยู่ฉันจะต้องไปกระทำอันนี้ก็ทายได้ครับ นะฮะเอ๊ะทำไมถึงต้องกระทำก็เพราะว่าอะไรครับเพราะว่า มรณะมาสุภะสุภะก็คือดาวราหูเนี่ยสุภะเจ้าเรือนสุภะเขาไปกัมมะกัมมะแปลว่าอะไรฮะกัมมะคือการงานงานที่ฉันต้องทำอ่ะ งานที่ฉันทำอยู่อ่ะ หรือการกระทำอะไรที่เป็นเรื่องเป็นราวชัดเจนหน่อย นะฮะซื้อแกงหน้าปากซอยนี้ไม่ต้องเป็นกัมมะนะครับ <laughs> ไปซื้อโอเลี้ยงไม่ต้องเป็นกัมมะก็ได้ครับนะมันละเอียดย่อยเกินไป เหตุที่ฉันต้องกระทำเป็นเนื้อเป็นหนังเป็นเรื่องเป็นราวอันนี้คือกัมมะ นะครับ เสาอยู่บ้านราหูราหูไปอยู่บ้านพฤหัสนะอันนี้คือภพการงานอันนี้คือสุภะอันนี้คือมรณะนะฮะ ฉันบางทีเนี่ยมรณะมาสุภะเนี่ย ตัวเจ้าชะตาราศีมิถุนเองเจ็บไข้ได้ป่วยก็ทายได้นะครับอันนี้ญาติผู้ใหญ่เจ็บไข้ได้ป่วยก็ทายได้นะครับญาติผู้ใหญ่มีมรดกตกทอดให้ฉันก็ทายได้นะครับ นะฮะหรือฉันจะต้องกระทำการอะไรที่เกี่ยวกับญาติผู้ใหญ่หรือทรัพย์สินของผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านของฉันอันนี้ก็ทายได้ครับ นะอันนี้ก็ทายได้ครับ สุภาพแปลว่าต่างถิ่นแดนไกลด้วยแต่งานครั้งนี้ น่าจะมีเหตุให้เดินทางไกลร่วมด้วยแหละ นะครับ จริงๆมรณะแปลว่าทางไกลก็ทายได้นะครับสุภะทางไกลก็ทายได้มาอยู่กรรมะเนี่ยนะ ใน6เดือนหลังเนี่ยมิถุนคุณเนี่ยนะคุณอาจจะเรียกว่า ต้องเดินทางไกลไปทำอะไรบางอย่างแล้วน่าจะเป็นเรื่องของทรัพย์สิน นะน่าจะเป็นเรื่องของทรัพย์สินทรัพย์สินของผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้ นะฮะ หรือครั้งเนี้ย อาจจะไปดูแลเหมือนกับผู้หลักผู้ใหญ่เจ็บไข้ได้ป่วย อาจจะต้องเดินทางไปดูแลท่านอันนี้ก็ได้ อย่างนี้ก็ได้หรือ เฮ้ยทายว่า หากมีเหตุเดินทางไกลระวังเจ็บไข้ได้ป่วยนะอันนี้ก็ทายได้สำหรับมิถุนในช่วงนี้นะฮะทีนี้ จะทายดีทายร้ายเดี๋ยวผมจะแบ่งออกเป็น2ภาคก็คือเหรียญมี2ด้าน นะฮะเหรียญมี2ด้านผมจะฉาย ด้านดีและก็ด้านร้ายอ้าว ทำไมทายดีเอ๊ะแล้วทำไมต้องมาทายร้ายทีนึงด้วยล่ะ ก็เพราะว่าจะให้ลัคนาราศีมิถุนทุกคนเหมือนกันไม่ได้ครับ จริงเหมือนกันไม่ได้ครับ ทำไมถึงเหมือนกันไม่ได้ล่ะก็ดาวจรก็เหมือนกันลัคนาก็ลัคนาเดียวกันเนี่ยดาวเหมือนกันเนี่ยดาวเดียวกันเนี่ยอยู่ที่เดียวกันเนี่ยลัคนาก็เดียวกันทำไมมาทายดีทีนึงทายร้าย ไม่ดีเหมือนกันไปเลยอ่ะ หรือก็ร้ายไปเลยก็ได้อ่ะ มันมีอย่างนี้ครับ แต่ละคนมีดาวจรเหมือนกันลัคนาเดียวกันแต่บริบทของดวงดาวคุณไม่เหมือนกันนะครับแต่ละคนยืนยันนะฮะเนี่ย3องค์เนี้ยไม่เหมือนกันหรอกครับ อะไรเหรือบริบท อันนี้ก็ต้องไปถามทักษะครับ นะฮะมาดีมาร้ายอ่ะทักษะมีทั้งหมด8ทักษะครับบริวารอายุเดชศรีมูลละอุตสาหะ มนตรี กาลกินี นะฮะ8ทักษะเนี่ย7ใน8ส่วนบริวารอายุเดชศรีอะไรพวกเนี้ย เป็นทักษะที่อยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ มีหนึ่งเดียวครับ กาลกินี กาลกินีแปลว่าไม่ดีไม่งามทั้งหลายทั้งปวงแหละเรื่องไม่ดีอะเรื่องไม่ดีอะ นะฮะ มาอยู่อย่างเงี้ยนะฮะ เรามาฉายเหรียญเสียหายก่อน มาฟังเสียงไม่ดีก่อน หาก พระเสาร์ชั่วโมงนี้เป็นกาลกินีก็ต้องบอกว่า กาลีมาสถิตสุภะนะฮะ ถ้าเป็นเรื่องมรดกต่อให้เป็นเรื่องดีเข้ามานะมีกาลีสถิตมรดกตกทอดครั้งเนี้ย มันจะมาอย่างทุกขลาภอะไรเหรอทุกขลาภเสียใจแล้วได้มาไงครับทุกขลาภโอ้โหเป็นทุกข์เหลือเกินเสียใจเหลือเกินแต่มันก็ได้มานะฮะหรือ เกิดเรื่องไม่ดีแล้วสุภานี่ผู้หลักผู้ใหญ่นี่ เฮ้ยผู้หลักผู้ใหญ่มรณะมานี่เฮ้ยผู้หลักผู้ใหญ่ มีเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วยฉันต้องเดินทางไปดูแลอันนี้ก็ได้นะฉันต้องเดินทางไปดูแลเพราะราหูเขาก็ไปอยู่ในภพกรรมะไงก็เลยต้องมีเหตุกระทำอ่ะ งานนี้คุณต้องกระทำแน่ๆล่ะนะลัคนาราศีมิถุนคุณต้องกระทำอะไรเกี่ยวกับดาวเสาร์นี่แน่เสาร์มาให้ราหูกระทำ นะเสาร์เนี่ยเป็นคนให้ราหูกระทำนะฮะดูแลความเจ็บไข้ได้ป่วยของผู้หลักผู้ใหญ่ ได้ของอะไรมาก็เป็นเรื่องของทุกขลาภเสียใจเลยได้มาหรือได้มา แล้วเกิดความเสียหายก็ได้ฮะ บางทีเนี่ยเขาให้มาพอให้มาแล้ว มีอะไรบางอย่าง ต้องบอกว่ามีอะไรบางอย่างทำไมฮะเพราะดาวอื่นเราไม่เห็น เราเห็นแค่3ดวงเนี้ยเราทายได้นะแต่มันจะกว้างสักนิดนึงครับรายละเอียดเนี่ยมันจะไปอยู่ใน ต้องเอาดาวจร อาทิตย์จันทร์อังคารพุธเนี่ยมาร่วม ก็จะขยายความได้มากขึ้นและต่อให้มีตรงนั้นมาขยายความ เชื่อเถอะ ก็ยังบอกได้ไม่หมดอ้าวทำไมบอกไม่หมดอ่ะ เพราะว่าโจทย์ในการทำนายจริงๆแล้วมันจะต้องใช้ดาวเดิมเป็นที่ตั้งดาวจรมาร่วมทักษามาใส่และยังมีศาสตร์อื่นๆอีกร่วมในการทำนายให้มันเบ็ดเสร็จเด็ดขาด ตรงนั้นก็คือ เป็นเรื่องของบุคคลแหละคุณ แต่ละคนก็ไม่เหมือนกันแตกต่างกันออกไปอย่างสิ้นเชิงเลย ถูกไหมครับ นะฮะมันเหมือนกับวัดตัวตัดนะครับเสื้อตัวนี้ฉันสั่งตัด นะฮะฉันใส่พอดีใส่สวย คนอื่นอาจจะใส่ครับอาจจะใส่หลวม นะฮะอาจจะใส่พอดีแต่ก็ไม่สวยเหมือนฉันเพราะอะไรฮะเพราะไม่ใช่ชะตาของฉันตรงนั้นเป็นที่ตั้งครับแต่อย่างน้อยเราก็ได้โยนหินถามทางกันแหละ นะฮะโยนหินถามทางแหละนะฮะ นี่คือพระเสาร์เป็นกาลกินีหากพระเสาร์เป็นสีนี่ผมจะยกตัวอย่างดีทีหนึ่งร้ายทีหนึ่งร้ายทีหนึ่งดีทีหนึ่ง เมื่อกี้ถ่ายลายแล้วนะฮะมีเรื่องระวังนะเจ็บไข้ได้ป่วยคุณอาจจะต้องกระทำการเดินทางไกลไปกระทำการหรือตัวเองเจ็บไข้ได้ป่วยหรือตัวเองเดินทางไกลแล้วอะไรฮะแล้วเจ็บไข้ได้ป่วยเสียเองหรือได้ ทรัพย์สมบัติที่เป็นทุกขราบได้มาแล้วเป็นทุกข์นะครับทีนี้ในส่วนดีล่ะ เหมือนเดิมฮะดาวอยู่เหมือนเดิมทายคล้ายๆเหมือนเดิมแหละแต่เกิดความเป็นสีสมมุติว่าเป็นสีสีคือสิริมงคล นะสีคือสิริมงคลกาลีคือไม่ดีไม่งามนะกาลีกับสีจะอยู่ตรงข้ามกันเรื่องร้ายแล้วก็เรื่องดี ทีนี้ถ้าพระรหัสถ้าพระเสาร์เนี่ยเป็นสีคือสิริมงคลบ้างนะฮะเกิดเรื่องดีสิสิริมงคลเกิดเรื่องดีอาจจะเรียกว่าผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ได้ป่วยอะไรหรอก อยู่ๆนะ อยากจะยกทรัพย์สมบัติหรือมรดกให้ ใครให้คุณเนี่ยแหละ นะให้คุณเนี่ยแหละนะฮะ มีทรัพย์สมบัติมรดกเข้ามาหรือเรื่องเก่าๆที่ฉันทำเอาไว้ มันให้คุณและประโยชน์แก่ฉันแล้วนะ ก็ทายแล้วอย่างนั้นครับ นะเป็นสิริมงคลนี่นะเป็นสิริมงคลนี่แต่เหตุครั้งนี้อาจจะเรียกว่า ในช่วง6เดือนหลังเนี่ยลัคนาราศีมิถุนเนี่ยอาจจะ มีเหตุให้เดินทางไกล มีเหตุให้เดินทางไกลเพื่อไปสะสางอะไรเก่าๆแต่เป็นยังไงสะสางแล้วเป็นไงถ้าเป็นสิริมงคลสะสางแล้วก็สำเร็จลุล่วงด้วยดี ทายอย่างนี้ก็ได้ครับนะทายอย่างนี้ก็ได้ครับนะฮะเพราะว่า มรณะเนี่ยมันแปลว่าทางไกลก็ได้ นะและสุมาอยู่สุภะ นะฮะและสุภะก็แปลว่าทางไกลและสุภะก็ไปเลยฮะ ไปสู่การงานฮะกรรมะการกระทำหรือสิ่งที่ฉันจะต้องกระทำอ่ะ อันนี้ก็ได้นะทีนี้เท่ากับว่าในช่วง6เดือนหลังเนี่ย น่าจะมีคำว่าต่างถิ่นแดนไกลมาร่วมไอ้คำว่าต่างถิ่นแดนไกลเนี่ย นะฮะต่างภูมิภาคก็ถือว่าทางไกลแล้วนะไม่ใช่กรุงเทพนนท์นะฮะกรุงเทพภาคเหนืออีสานตะวันออกตะวันตกภาคใต้ได้หมดสดชื่นได้หมดนะฮะนี่คือทางไกลหรือบางคนก็ ต่างประเทศ นะฮะมรณะมาอยู่อย่างเงี้ยเหมือนกับมรณะมาอยู่สุภะสุภะมาอยู่กัมมะเนี่ยนะฮะ ถ้าเป็นส่วนดีทักษะเขาดี ต่างถิ่นแดนไกลให้ความสำเร็จต่างถิ่นแดนไกล ให้อะไรฮะให้คุณประโยชน์แก่คุณก็ได้ฮะจะเป็นสำเร็จหรือคุณประโยชน์ทายได้หมดอันนี้ทายได้ทายในส่วนดีนะทายในส่วนดีแต่ทีนี้ ราหูมาอยู่บ้านพระรหัสพระรหัสไปไหนครับ พระรหัสไปวินาศนะครับ ตรงนี้ถือว่าเสียไหม ทายเสียได้ครับ แต่วินาศนะมันทายดีก็ได้ ในภพเรือนทุกภพเรือนผมยืนยันว่า ไม่ว่าภพเรือนไหนก็แล้วแต่ทายดีได้ครับภพเรือนดีเนี่ยทายดีได้ครับภพเรือนดีก็ทายเสียได้ครับภพเรือนเสีย ทายดีก็ได้ครับ อาริ มรณะ วินาศนะหรือวินาศเนี่ย ทายดีได้นะครับทายดีได้นะครับยืนยันครับทายเสียก็ได้ครับทุกภพเรือนเนี่ยแทบไม่ต่างกันเลยเอาเข้าจริงๆเวลาพอดูจริงๆภพเรือนดีมันเสียไหมมันเสียได้อะบางคนทำไมอะภพดีปัตตานีภพดีไหมภพดี ทำไมบางคนเดือดร้อนเรื่องคู่ครองอ่ะอ้าวภพดีทำไมเดือดร้อนอ่ะบางคนคู่ครองดีดีบางคนคู่ครองสร้างปัญหา เห็นไหมภพดีไหมภพดีทำไมทายร้ายได้ล่ะอย่างนี้เป็นต้น นะฮะ การที่พระรหัสเนี่ยพระรหัสคือเจ้าเรือนภพการงานของคุณเนี่ย มาอยู่ในราศีพฤษภเนี่ยนะฮะราศีพฤษภเนี่ย คือภพวินาศนะวินาศนะแปลว่าวินาศสันตโลนี่แหละเสียหายนี่แหละทายกันตรงๆเลย แต่วินาศนะมันแปลว่าทางไกลก็ได้มันแปลว่าทำอะไรอยู่เบื้องหลังก็ได้ พอพระรหัสมาอยู่อย่างเงี้ยในส่วนดีนะ คุณอาจจะมีอะไรติดต่อทางกงทางไกลอะไรที่ทายเมื่อสักครู่นี้ทายได้อย่างนั้น ครึ่งปีหลังเนี่ยระวังเรื่องงานการที่ทำเอางานที่คุณทำอ่ะหรือสิ่งที่คุณต้องกระทำอ่ะ ระวังมันเสียหายได้นะอ้าวถ้าเกิดมีคำว่ากาลีสถิตเนี่ยในเนี่ย ตรีเทพเนี่ยถ้าสามองค์เนี้ยมีท่านใดมีกาลีสถิตพระรหัสเป็นกาลีหรือราหูเป็นกาลีหรือพระเสาร์เป็นกาลี จะทายเสียทั้งหมดเลย ฉุดกันไปหมดเลยยืนยันนะมันจะฉุดกันไปหมดเลย นะแต่ถ้าไม่มีกาลีสถิตมันก็จะพากันดีงามครับจะเป็นอย่างนี้ครับ นะ พระรหัสมาอยู่อย่างเงี้ยถ้าทายเสีย งานเกิดความเสียหายสิ่งที่ฉันไปทำเกิดความเสียหายไปทำแล้วเกิดไม่สำเร็จก็ได้หรือเกิดเรื่องเสียหายแล้วฉันต้องไปแก้ไขให้มันเป็นเรื่องปกติอย่างนี้ก็ได้ครับ แก้ไขจากไม่ดีให้มันเป็นเรื่องที่ดีตามปกติอย่างนี้ก็ถ่ายได้แต่พระรหัสไม่ใช่มาจากเจ้าเรือนการงานอย่างเดียว นะฮะ พระรหัสยังมาจากราศีธนูอีกนะฮะพระรหัสมาจากราศีธนู ธนูเนี่ยเป็นฝั่งตรงข้ามของมิถุนครับก็คือเจ้าเรือนปัตตานีนี่แหละ นะฮะถ้าทายกันแบบพระรหัสดวงเดียวไม่มองใครเลยก็อาจจะเรียกว่า ปัตตนิ มาวินาสนะ <coughs> นะปัตตนิมาวินาสนะ ในส่วนร้าย ระวังจะมีปัญหากับคนรักหรือคู่ครองนะครับขอบอกก่อนนะ หรือคู่ครองนำปัญหามาให้ฉันเยอะเลยก็ถ่ายได้เหมือนกับคู่ครองคู่หุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญา คนกลุ่มนี้ นำเรื่องความเดือดร้อนหรือเสียหายมาให้ฉันแก้ไข นะฮะ ในส่วนดีนะครับถ้าหากพระรหัสเป็นสิริมงคลล่ะ พระรหัสเป็นสิริมงคลเดี๋ยวเรื่องร้ายนิดนึง นะฮะ บางคนเนี่ย สมมติว่าพระรหัสเป็นกาลีเนี่ยนะฮะปัตตานีเป็นกาลีมาอยู่ในวินาสนะนะฮะ เหมือนกับฉันคบกับเธออยู่ ฉันคบกับเธออยู่ ฉันยังไม่สามารถเปิดตัวเธอได้อย่างนี้ก็ถ่ายได้ครับ หรือให้มันร้ายกว่านี้นิดนึง ระวังมีเหตุคบซ้อนนะครับ เพราะอะไรฮะเพราะปัตตานิมาอยู่เบื้องหลังอะเบื้องหลังคืออะไรหลบหลบซ่อนซ่อน ไปหลบหลบซ่อนซ่อนคุยอะไรกับใครไหมล่ะฮะ คุณมิถุนครับ <laughs> คุณมิถุนขานะฮะคุณไปคบกับใครแล้ว ก็คือแอบคุยแอบรู้จักแอบสนิทสนมด้วยอ่ะเนี่ย ตรงนี้แหละครับ นะตรงนี้แหละครับ ระวังให้ดีครับนะระวังให้ดีหรือฉันอะไรฮะ ฉันคบกับเธอ ทำไมเธอไม่เปิดตัวให้ใครๆเขารู้ว่าฉันกับเธอได้คุยกัน ทำไมเธอต้องแอบล่ะทำไมเธอต้องแอบล่ะฉันจะบอกใครก็ไม่ได้ใช่ไหม นะหรือ ฉันยังไม่สามารถถ้าเป็นตัวเองอะถ้าเป็นเขาอะเขาไม่ยอมเปิดตัวฉันถ้าเป็นตัวฉันฉันไม่ยอมเปิดตัวเขาทายได้อย่างนี้นะครับพระรหัสที่อยู่พฤษภเนี่ยสำหรับลัคนาราศีมิถุน ในส่วนดีต้องมีครับ นะส่วนร้ายอีกนิดหนึ่งฮะส่วนร้ายอีกนิดหนึ่ง นะ หรืออาจจะเรียกว่า คู่ครองคู่ค้าคู่ส่วนคู่สัญญานะฮะ ไปกระทำอะไรผิดพลาดไว้ แล้วแหละฮะแล้วฉันทำไมฉันต้อง แก้ไขให้เธอใช่ไหม ทายได้อย่างนั้นเหมือนกันครับ นะ ส่วนดีสักทีหนึ่ง <laughs> ส่วนร้ายทายเยอะแต่ส่วนดีต้องทายให้สะสมกันเพราะว่ามันมีทุกคนดีทุกคนร้ายอะฮะนะส่วนดีกันบ้าง อย่างที่บอกครับในส่วนดีนะในส่วนดี เหตุการณ์ใน6เดือนหลังเนี่ยไม่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่นะไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่ คุณจะมีคู่ครองคอย เรียกว่าคอยหนุนนะ คู่ครองมาอยู่ตรงเนี้ยมันหนุนฉัน มาคอยช่วยเหลือ จะเป็นที่ปรึกษาจะช่วยเหลืออะไรอยู่เบื้องหลังได้หมด ฉันออกหน้าไปทำและอะไรฮะและคู่ครองช่วยอะไรฮะ ช่วย ประสานงานอยู่เบื้องหลังอะไรอย่างเงี้ยคือช่วยอยู่ข้างหลังอะได้เหมือนกันได้เหมือนกัน นะหรืองานที่ฉันทำอะ เฮ้ย ฉันทำคนเดียวก็จริงอะฉันอาจจะออกหน้าทำคนเดียวก็จริงแต่อะไรฮะแต่เธอก็ช่วยฉัน คู่ครองช่วยคู่หุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญา คอยให้การสนับสนุนอยู่เบื้องหลังก็ได้ฮะตรงเนี้ยปัตตานีเนี่ย มันแปลว่าฝั่งตรงข้ามครับอะไรคือฝั่งตรงข้าม ฉันเธอไง หรือผู้ร่วมงานก็ได้นะฝั่งตรงข้ามฉันมีผู้ร่วมงานฉันทำในครั้งเนี้ย มีผู้ร่วมงานคอยเป็นกำลังใจและคอยช่วยเหลืออยู่เบื้องหลังงานเก่าๆที่ค้างคาเอาไว้นะฮะ จะมี คนมาช่วยอยู่เบื้องหลังหรือพระรหัสองค์เดียวเนี่ยพระรหัสก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้นะ ในองค์กรของคุณเนี่ยหรือผู้หลักผู้ใหญ่คนอื่นก็ได้ เรียกว่าเอาตรงๆเลย ลัคนาราศีมิถุนเด็กมีนายครับชั่วโมงนี้ถ้าไม่มีกาลีนะต้องลงทายว่าชั่วโมงนี้ลัคนาราศีมิถุนคุณคือเด็กมีนายอะนะผู้หลักผู้ใหญ่คอยอุปถัมภ์ค้ำชูอยู่เบื้องหลังคอยดันหลังให้มีกำแพงให้พิงเบ้อเริ่มเลย พิงสบายแล้วทีนี้นะฮะพิงกันเลยฮะกำแพงนี้ไม่มีล้มด้วย พิงกันให้สุดตัวเลยสบายแล้วมีอะไรเดี๋ยวผู้หลักผู้ใหญ่อุดหนุนจุนเจือเจ้าชะตาเองฉันเป็นกำแพงให้พิงลุยไปเลยฉันช่วยเองตรงนี้ก็ถ่ายได้ในส่วนดี นะฮะในส่วนดีจะเป็นอย่างนี้ครับนะฮะลัคนาราศีมิถุนเนี่ย นะฮะสรุปว่าลัคนาราศีมิถุนเนี่ยใน6เดือนหลังเนี่ย ดูสักนิดหนึ่งว่าพระรหัสราหูเสา ทักษาเป็นอย่างไร นะ เฮ้ย ฉันจะรู้ไหมเนี่ย ว่าทักษาเป็นยังไงใครจะไปรู้อ่ะ นั่นน่ะคำถามต้องมี ผมก็ต้องมีคำตอบรอไว้ให้แล้วครับไม่เป็นไรฮะ ไม่รู้ถามตัวเองก่อนอยากรู้ไหม ถ้าไม่อยากรู้ผ่านไปถ้าอยากรู้ล่ะอยากรู้ท้ายคลิปผมมี pop-up เด้งมาดึงการหาทักษา คุณเอานิ้วไปจิ้มเลยใน pop-up นั้นนะมันจะมีผมจะแนะแนวการหาทักษาให้คุณและรับรองครับใช้เวลาไม่กี่อึดใจหรอก คุณจะหาทักษาเป็นนะและหาทักษาเป็นแล้วคุณเนี่ยไม่ใช่รู้แค่ดาวพฤหัส คุณรู้ทุกองค์เลย วันนี้เดือนนี้ปีนี้ ตรีเทพ มาดีมาร้ายคุณรู้หมด นะตรีเทพนี่จะมาดีมาร้ายถ้ามาดีก็ทายดีถ้ามาร้ายก็ทายร้าย พระรหัสเนี่ยอย่างที่บอก ผู้หลักผู้ใหญ่มาหนุนหลังเนี่ย ถ้าเป็นสิริมงคลเนี่ย ทักษะดีๆเนี่ยเขาจะหนุนหลังคุณให้ความช่วยเหลือนะครับ นะคู่ครองคู่ค้าคู่ส่วนคู่สัญญาคอยให้การอุปการเขาเรียกว่าอุปถัมภ์ค้ำชู นะฮะ หรือจะบอกว่าถ้าเป็นกาลกินีเนี่ย ผู้ใหญ่แทงหลังเลยทีนี้นะก้าวไปทางไหนผู้ใหญ่เรียกว่าผู้หลักผู้ใหญ่คอยเล่นงานฉัน คู่ครองคู่ค้าคู่ส่วนคู่สัญญา เล่นงานฉัน ทายได้อย่างนั้นเลยทั้งผู้ใหญ่ทั้งคู่หุ้นส่วนคู่ค้าคู่ครองคู่สัญญานะฮะแทงหลังฉันเลยแหละอยู่อย่างเงี้ยถ้าร้ายก็แทงหลังถ้าดีก็อุดหนุนจุนเจือ หวยเรียกว่า ถ้าชั่วโมงนี้ให้ดูพระรหัสเป็นหลักครับ แนะนำให้ดูพระรหัสเป็นหลักถ้าพระรหัสดีใจเชิญเลยอ๋อเขายังชั่วหน่อยฉัน ให้มันจะร้ายยังไงเดี๋ยวเขาก็จะช่วยฉัน นะฮะถ้าพระรหัสเป็นกาลี ต่อให้เรื่องดีเดี๋ยวเขาจะแทงให้เสียครับ นะฮะเขานี่ก็คือพระรหัสนะฮะจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่จะเป็นคู่ครองคู่ค้าคู่ส่วนคู่สัญญา นั่นแหละครับ
สำหรับการทักทายดวงดาวของลัคนาราศีมิถุน 6 เดือนหลังก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ ฝากติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ